ครับทุกคนคือ ถึงช่องผมจะบินนะครับผมแต่ก็ยังจะมีคนแบบ อยากมาเกาะผมดังอีกนะครับผมมีคนรวยจากกรุงเทพนะครับผมแบบมาข่มผมนะฮะว่าโอ้ช่องซับแค่นั้นนะครับผมจะไปทำอะไรกินอยากรู้ไหมครับช่องไหนเดี๋ยวผมพาดูรถมันก่อนด้วยมาข่มเดินทางมาจากกรุงเทพเลยมาทำรถผมล้มกระจายด้วยเนี่ยรถผมแบบทำให้ขี่เล่นดีๆนะครับมาทำของผมด้วยหน้ากากแตกไปหมดเลย แล้วเขาเนี่ยนี่ดูรถมันนี่ นี่รู้ไหมรถใคร เฮ้ยรถอย่างนี้มันเอาอะไรมาบ้างไหมเผื่อมันขนยามาลงร้านเราด้วยเราต้องตรวจก่อนเรามาดูดิ เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยวะดูกระเป๋าพวกคนรวยเขาพกอะไรกันเฮ้ยเฮีย แว่นสายตา น่าจะเป็นคอนแทคเลนส์ว่ะ เฮ้ยยาอะไรวะเนี่ย กูว่าแล้วพวกนี้เล่นยาว่ะเฮ้ย พี่มียาว่ะ
เฮ้ย
หนมอ่ะหนมเคี้ยวหนมพวกนี้เคี้ยวหนมด้วย
เฮ้ยเคี้ยวหนมนี่ว่า
ไอ้ยาอยากตืดแบบมันๆเวลาตืด
เอ้ ย
ใบจำนำทอง เฮ้ย มึงมานี่มึงจำนำทองเลยเหรอวะ กระเป๋า เฮ้ยลุยด้วยพี่อู้พี่ทำไมน่าสงสารแท้วะ
เฮ้ยทั้งเนื้อทั้งตัวมีสี่สิบบาท น่าสงสารแท้ท่านโอนให้สักแสนหนึ่งไป
อู้ทำไมนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งสารนะใส่ให้เขาไปก่อนช่วยช่วยไป
เออ
นี่อ่ะใส่เขา
อ่า เออยัดใส่เป็นขวัญกระเป๋าไป
กระเป๋าใครวะ เดี๋ยวดูก่อนให้ถูกคนไหม รัตกร ฮะนายรัตกร
เฮ้ย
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 กระ ไอ้น้อยแม่งมีเมียมันกระเทย
เฮ้ยเล่นเหลืองนี่หว่า
เฮ้ยน้อยสายเหลืองแม่งไม่บอกกูวะ ไอ้น้อยเอ้ยมึงไม่ดูนี่นายรัตกร โอ้แต่ทำหน้าเนียนอยู่ด้วยเนี่ยด้วยเหมือนเลยเด้ทุกคนนะเปอร์เซ็นต์นะอย่าลืมนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับผมเล่นง่ายๆได้จริงๆนะครับผม แอท ยู เอฟ เอ แปด หนึ่ง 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 แอท ยู เอฟ เอ แปด หนึ่ง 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 มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับผมโอ้โหอ่ะโอเคผมให้เงินเขาช่วยเราพันหนึ่งครับผมก็สงสารอุตส่าห์เดินทางมาน่าจะไม่มีเงินซื้อข้าวกินแหละก็เลยมาหาผมแหละใครก็รู้เนาะใครก็มาหาความช่วยเหลือผมนี่ตลอดเลยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ชาลิสมาเฮ้ย คืออะไรเนี่ย อาหารเสริมดิเฮ้ยกินเพื่ออะไรวะเนี่ย
โฆษณาเข้าไหมนี่
โอ้โหเฮ้ยพี่ ผมลองกินดูว่ามันดีจริงไหมเดี๋ยวกินเลยมา
ต้องลองต้องลอง
วิธีกินผมก็ไม่ง่ายๆผมรู้เลย นี่คือเขาผสมมา แต่การกินที่ให้ได้ผลจริงๆนะครับผม
กินยังไงครับผม
นี่ฮะ พี่น้องอ้าปากพี่
อ้าวท่านไม่กินเองเหรอ
ผมเป็นไอ้ตัวเต็งในช่องไงผมมาเป็นผมเป็นอะไรไม่ได้
อ๋อให้ผมเป็นหนูทดลองยา
ผมไม่ให้พี่หรอกนี่
เอ้า
มาโอ้สวัสดีครับโอ้ยมาพอดีเลย
แล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ให้สมุดเมื่อกี้ดิ
อ่ะครับเดี๋ยว
อ่า
อ่ะเดี๋ยวชิมช่วยชิมยาอาหารเสริมครับผม
อ่าช่วยชิมหน่อย
เดี๋ยว
อาหารเสริม
ให้สมุด
ต้องชิมชิมก่อนชิมก่อน
ช่วยช่วยช่วยกันเพราะว่าวันนี้เขาทำรายการครับผมเนี่ยกำลังถ่ายรายการอ่ะชิมอ่าครับผมแล้วก็บอกรสชาติเป็นไงครับผมแล้ว
อ่า ใช่ใช่ แมสก่อน อ่าแลบลิ้น
เดี๋ยวผมผมยกเองดีกว่า
อ่าอ่าปากเลยผมเดี๋ยวผมโกหกอ่าปากอ่า
แลบลิ้นยาว
อย่าเยอะไม่เอานะ
นิดเดียวเนี่ยอ่าอ่าปากอ่าปาก
กินละมุดหนึ่งเลย
ครับครับผมเดี๋ยวอ่าช่วยบอกความรู้สึกนะครับผมว่ารสชาติเป็นไงครับผมอ่ะ
รสชาติดีกลมกล่อม
เฮ้ย
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
เปรี้ยวหวานมันเค็มในในช็อตเดียว
ช็อตเดียวลูกค้าอุดหนุนนะครับ
อ่าก็ เอ้ย
ผมให้เบอร์โทรด้วย
วัน วัน
เบอร์โทรก็เดี๋ยวติดต่อที่ใต้คลิปนี้อ่า
เอาเบอร์โทรด้วย จดเบอร์โทรใส่กล่องด้วยผมให้เบอร์โทร
เอาเอาเอาเบอร์เอาเบอร์เบอร์โทรลุงเลยแล้วกัน เวลาเขาติดต่อลุงเป็นตัวแทนผมแล้วตอนนี้
อ่า
เวรกรรมกู
อ่าไปเลย
หลอกใช้งาน
กินแล้วปากแดงเลยอ่ะ
ปากแดง เฮ้ยมันทำไมแบบออกฤทธิ์เร็วขนาดนี้วะ
แต่คนไม่เคยกินไง
แล้วเขาโดนต่อยมาหรือเปล่าวะ
เลือดกบโอ้ยแดงแป๊ด
ปากมึงเลย
เออ
เลยฮะ
เออเอออ่ะเป็นไงครับรสชาติ
รสชาติหวานกลมกล่อมทั้งเปรี้ยวหวานทั้งเค็มเหมือนแอปเปิ้ล
อ่าอร่อยไหมอร่อยอร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่าเพิ่มอีกอ่าปากครับ
ช่วยอุดหนุนหน่อยไม่เอาดอก
โอ้อร่อย
บ้าคนแก่ไปกินอะไร
ไม่ใช่มันผสมจากคนแก่ๆเนี่ยทำให้แบบหน้าเต่งตึง
เธอก็เธอเข้าใจไหมเนี่ยที่ลุงไม่กินเหล้านานเลย
ผมรู้ไปกินเหล่านั้นแต่ว่านี่เดี๋ยวผมจัดให้เลยวันนี้โฆษณาเขาเข่าลงผมเร็ว
ไม่เอาไม่เอาหรอก
โฆษณาลงผมเร็วช่วยผมหน่อยอีกคำหนึ่งครับนี่ครับผมอาหารอร่อยมากครับผมเดี๋ยวช่วยคำหนึ่งครับผมมา
อ่า
อันไหนลุงขอลองไอ้ถ่ายห่างๆหน่อยดิ
อ๋อถ่ายห่างอ๋อได้ครับผม
อยู่ใกล้ปะกล้องจับสองคนไป
อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะห้าสี่สามสองหนึ่งเราช่วยอีกคำหนึ่งครับผมว่าแล้วว่ารสชาติเป็นไงครับผม
แล้วเราพูดเองดีกว่าเราพูดเก่งไหม
ห้าสี่สามสองอ่ะชิมครับคุณลุงครับ
Action รสชาติอร่อยครับอาหารกลมกล่อม
อ่าชิมนะครับ เป็นไงครับผมคุณลุง
รสชาติหวานมันกลมกล่อมช่วยอุดหนุนนะครับหนุ่มมันทำอะไรของมันคนแก่
โอเครสชาติกลมกล่อมอร่อยอุดหนุนได้นะครับผม
ได้
อ่าฮะโปรโมชั่นพิเศษ
ส่งเบอร์โทรมา
อ่าครับผมศูนย์เก้าสาม
หมายเลขเท่านั้นแน่
ศูนย์เก้าสาม
อ่า
สามสี่สี่ หนึ่งสามศูนย์
บัตรเลขที่บัตรคุณจดมาเลยมือถือพอละวันทองคนละสองสลึง
โอเคมีรางวัลให้ด้วย
เอ็งทำอะไรเนี่ย
ก็อ๋อกินเนี่ยมัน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 เลยแต่ว่ารสชาติเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะละลายเข้าหน้าแล้วหน้าจะรอหน้า
ซึมอ่า
ไม่ใช่
จะรอเนี่ย
เอ็งเทรถลุงเลงไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยล้างลุงเพราะว่าตอนนี้ถ่ายรายการไม่
เธอโฆษณาบ้าเออโฆษณาทำไม
ก็ขอไม่อันนี้ตอนนี้ถ่ายรายการอยู่ลุงอ๋อขอแล้วกันก็ขอขอขอบคุณคุณลุงชื่ออะไรครับ
อ่า
ผมชื่อออสครับ
ลุงออสนะครับผมที่มาเป็นแขกรับเชิญเราในวันนี้ครับผมก็ขอบคุณมาก
หน้าปั๊ม แต่ผมว่ารสชาตินี่
ออสหน้าปั๊มโอชายาออสหน้า
อ๋อนะปั๊ม
ผมไม่เคยกินผมกินแล้วว่ารสชาติหวานกลมกล่อมมันรสแอปเปิ้ลเลย
ปั๊ม
อืม
อ่า
อ่าเป็นไง
แต่คุณชอบคุณ
ลูกลูกค้าเห็นแบบควรซื้อ
ให้เบอร์โทรเลยคุณโทรมาเลยส่งตลอดเวลา
เออลูกค้าควรควรกินไหมควรซื้อมากินไหม
เจอแต่คุณบอกเบอร์โทรว่าผมจะบอกก็บอกเอาเบอร์เบอร์
อ่าศูนย์เก้าสาม สามห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามสองอ่า
ศูนย์เก้าสามมันโทรนะครับไม่ใช่ไปรษณีย์มาโทรกล่องไอ้
อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผม
สั่งไปมาพันบาทเอากาแฟกล่องหนึ่งบอกพวกขี้ตีนบอก
อืม โอ้โหอ่างี้เดี๋ยวผมมอบซองนี้ให้คุณลุงเลยครับผมขอบคุณมากครับผมขออนุโชว์โชว์เลยครับผมถ่ายรูป
มึงดูว่ามึงถ่ายได้
โอเคครับ
ลาดคนแก่ได้อีก
ขอบคุณละขอบคุณลุงครับขอบคุณครับคุณลุงไปเชิญเชิญนะครับผมเดี๋ยวผมมาเฮ้ยนี่ไงมาแล้วนี่ไงเจ้าของรถเฮ้นี่
เอามาจากไหนนี่
นี่อันนี้อะไรวะ
อันนี้ชาลิสมาเนี่ยอาหารเสริมทำให้หน้าเด็กหน้าใสเนี่ย
เฮ้ย จริงแล้วเห็นไหมคุณให้คุณตากินแล้วคุณตา
อะไร
ใสเลย
นี่
โอ้สายจริง
ออร่าออร่าจับเลยครับ
ให้แกทาหน้าเลยเมื่อกี้เป็นไงอันนี้ติดต่อได้เนี่ย
อ้าวแล้วไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็คุณตาถือมาให้ไง
อ๋อคุณตาเขาซื้อได้ด้วยเหรอ
เอ้าก็แกไปอยากหน้าใสไงเห็นโฆษณาอย่างเลยก็เลยโปรโมทโปรโมท
สามารถสั่งได้ที่ at
เฮ้ยมี ad ด้วยเหรอ
มี at at
อ่าอ่า ad อะไร
ชาลิสมา underscore เอ็น วัน แปดร้อยเก้าสิบบาทกินได้สิบซอง
อ๋อ อ่าเดี๋ยวคืนให้ฮะ กล่องละแปดร้อยเก้าสิบบาทเฮ้ยงั้นขอสักลองลองสักสองกล่องเลยไหมวันนี้สั่งได้ไหม
เก้าสิบบาท ได้
เฮ้ยมีเหรอ
นี่อย่าให้แอดมินส่งมาให้เลยมันต้องกินประมาณสามกล่องถึงเห็นผลเดือนหนึ่ง
อยาก
มันกินได้เดือนสามกล่องสามกล่องอะเดือนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจริงมั้ยเนี่ย อยากกลับมาหน้าเด็กเหมือนเดิมมาได้ไหม
ใช่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบสามแล้ว
จะลดลงมาอีกประมาณ หกปีเจ็ดปีอะ
เอาละกูเฮ้ย
เหลือยี่ห้าเท่ากันเลย
เฮ้ย
เออ เป็นเพื่อนกันเลยเอานี่
กลับ
เอาถ่ายไว้เลยแล้วถ่าย
เออ
before เดือนหนึ่ง
อืม
กลับมาหน้าเด็กเลย
เออเดี๋ยวมาดูครับผมถ้าผมกินถ้าออกมาดีเดี๋ยวผมจะบอกต่อชิวไหม
ชาลิสมา เมื่อกี้เพื่อนเหรอ
เพื่อนนี่รอยสักอย่าอย่าโชว์รอยสักอย่าโชว์รอยสักครับ
สักคุยอะไรมาลาด
เอาอยากจะสักเพราะว่ามันออกรายการอยู่ห้ามออกอะไรเพราะว่ามันออกอะไรเขา
เชื่อมือถือมึงถ่ายตรงนี้ไม่ได้ออกรายการออกแต่ง
ออกออกรายการนี่รายไทยสดเลย
รายการแล้วมึงจ่ายเขากี่แสน
ลูกชิ้นปิ้งมือสอง อืม
เขากินกินเขาก็ดงตัวก็ยืนกินแล้ว
รสชาติเป็นไงผมถามอีกรอบหนึ่ง
กลมกล่อมเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อ่ะอีกคำหนึ่งครับ
อ่าพอแล้ว
<laughs> รถไม่รู้จักล้างรู้จักจะขับ
โอ้นี่ขี้ทรายหรือขี้ดิน
เฮ้ยมัน อย่าไปกินอย่าไปกินอย่าไปกินกูว่าเลย
จัดเลยพี่โอม
เฮ้ยบวกไปเลยเฮ้ยเอาไปเลยเฮ้ยเอามาเอาไหมเอาเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่านเฮ้ยมานี่มานี่ขอมานี่ขอ มานี่ขอ เฮ้ย เฮ้ยรถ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  โอ้โห ไปมาบุรีรัมย์ทั้งทีเว้ย
ยังไง
เดี๋ยวพาเข้าป่า
เอาแบบสุดๆนะ
จะบอกว่า บุรีรัมย์มีน้ำตกด้วยด้วย
พูดเป็นเล่น
อ่ะ
ลาดน้ำตก
บัวนี่ไม่เชื่อพร้อมไหมนี่
เดี๋ยวไปดิ
ไหนมีใครบ้าง
นี่ นี่ นี่ผู้เสี่ยงตาย
โอ้โห ต้องมีตายสักคนว่ะ
รู้จักขงจื้อเปล่าขงจื้อ
เฮ้ยขงจื้อคืออะไรวะ
ไอ้ยูทูบเบอร์ขงจื้อไงเนี่ย
อ๋อไอ้ขงจื้อที่ร้องดีกีตาร์ร้องเพลงอ่ะ
อ่าน้องชายเนี่ย
เฮ้ยอันนี้น้องเฮ้ยหน้าเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้าจริงๆ
อ๋อที่ไปทดลองกินพริกอะไรแล้วก็ประวงประวิลุงประวิตรอ่ะ
เออ
ไปเอาดิเดี๋ยวหน่อยขี่นี้เดี๋ยวพี่ขี่คันนี้
เออ
เดี๋ยววันนี้จะพาชมวิวธรรมชาติก็คือเดี๋ยวพาไปดูน้ำตก
น้ำตก
ที่แบบใครมีปีละหนึ่งครั้ง
ปีละครั้งมีมีแค่วันนี้วันเดียวด้วย
อ่าวันนี้เป็น วันนี้วันเดียวด้วย
โอ้โห
ถ้าไปเห็นก็แสดงว่ามีบุญโอเคอันไหนอันนี้เดี๋ยวจัดให้เอาอันนี้เดี๋ยวพี่จัด ดับเบิลยู อาร์ ให้อันนี้ขับ ร้อยสิบไปเลยเดี๋ยวพี่ต่อให้นี่เดี๋ยวขับไอ้น้อยขับมีล้อมีหนามอันนี้เดี๋ยวพี่ขับล้อเรียบเลย อ่ะไปเตรียมมาแล้ว
ครับผม เส้นนี้แหละเราจะเริ่มไล่ใหม่เลยวันนี้เราจะเปลี่ยนเส้นทาง เราก็พาลงเนินเดี๋ยวเราพาไต่สักหน่อย มันจะไหวไหมล่ะ รถพี่ดิไม่มีดอกยางเลย เอาละ โอ้เอาบ้างเอาบ้าง โอ้โหไป ละเห็นเข้าไป อ๋อ เฮ้ยมันจอดแบบเป็นไรวะ เดี๋ยวเราวันนี้เดี๋ยววางแผนก่อน เดี๋ยวเราพาพี่ว่าเดี๋ยวให้มันไต่ตรงนั้นแหละที่เราขึ้นกัน แต่รถพี่ไม่รอดวะ โอ้ยเร็วๆหน่อยตามเอาตามนี่เลยไปขี่ช้าว่ะเสียโอ้มัน
กดอัดอยู่
โอ้เพิ่งอัดโอ้โหตั้งตั้งนานเพิ่งเปิด
เออเพิ่งเปิดนี่แหละ
อยากดูอ่ะเอาตามเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไปเลยเด็กนิดเดียว
ไอ้นัทไอ้นัทก่อนเลยนะ
ไปไป
ไอ้นัทก่อนเลย
โอ้โห อ้าวเดี๋ยวไป อ๋อ เฮ้ยน้ำน้ำ โอ้ยเบรกลื่นที่หมายเลย ลืมมารถไม่มีดอกยางครับผม ไปไป โอ้โหโอ้โหโอ้แม่งโหร่างกายไม่ได้แต่ใจรักครับผมไอ้น้อยสุดยอดเฮ้ยเละแล้วเละเละ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยควันเยอะควันนี้เฮ้ย ไปเลย ลงเลย โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ยมึงลงนี่เลยเออกูกูเออ เอ้ยเร็วๆเอ้ย เร็วหน่อยเว้ยน้อย โอ้ยไม่สมกับเป็นโนหนึ่งเลยเว้ยน้อย เออ เอาเอาเอาเฮ้ยใจเย็นน้อยใจเย็นสมาธิสมาธิสูง โอ้ยเบรกเบรกไม่อยู่เฮ้ย ตู้ ใส่เกียร์ เฮ้ยน้ำตกไม่มีวันนี้ โอ้ถึงแล้วจุดแรกครับผม ถือว่าไอ้น้อยผ่านด่านแรกครับผม แล้วด่านสองเลยแล้วกัน มีน้ำตกไหมเฮ้ยมีห่วงยางว่ะ โอ้
มารอบที่แล้วมันมีมันมีสองอันเลย
เฮ้ยรอบนี้ไม่มีเยอะว่ะ มันเหมือนทำรอเราเลยว่ะ โอ้โห
โอ้ทางมีหกกว่านี้ไหม มีไปลึกกว่านี้ไหม
เอาได้เลย อันนี้แค่บอมบอมจะไปแต่
ตอนแรกเรามารอบที่แล้วมันตรงนี้มัน มันมันมันวิ่งได้นี่
วิ่งได้เข้าไปในนู่นเลยนู่นแล้วไปไต่เขานู่นอีกแต่ตอนนี้มัน ลุยเลยไหมล่ะ
ลุยไหน
ลุยเนี่ยมันไปได้อยู่ขึ้นหน่อย
ลุยน้ำนี่
อ่ารถเรามันได้อยู่แล้วอยู่ที่ใจ
รถเราได้รถมันได้ไหมล่ะ
เอางั้นงั้นเอาธรรมดาพอดีกว่าเดี๋ยวพาไปไต่เออขึ้นนี้พอขึ้นเนินนี้พออ่ะเอแต่รถพี่ไม่มีดอกยางเมื่อกี้เกือบหลุดไปรอบนึงมันหัวเราะตามเลย เกือบเกือบแล้วคิดเอาแล้วกูล้มแล้วรอบแรกล้มตัวรอบแรกวะเอาเดี๋ยวชมไอ้บรรยากาศก่อนเดี๋ยวพาเห็นมองไม่ตรงนี้ไม่เห็นน้ำตกน่าจะมีจุดนึงน่าจะเห็นไป
ต้องไปข้างสุด
โอ้โห เอาตั้งลำเลยตั้งลำเลยเอาก็เอาวะ เอาเอาก็เอาวะ น่าจะได้แหละแต่ต้องไปแรงเลยออยเลย ตั้งลำเลยเลยอัดบทปอกเลยเนี่ย เออ เอาเดี๋ยวคุยกันก่อน นี่นะ นั่นไอ้ ก็มันธรรมดาอันนี้ธรรมดาอยู่ที่จริงจะไปเอาธรรมดาก่อน
อันนี้ธรรมดาเหรอ
เออ
อันไหนขึ้นดูดิ
เอาไป อ่ะ โอ้โห
โอ้โห
ปกติกล้านะแต่คันนี้มันยังไงไม่รู้อ่ะ
มันน่าจะไปได้เลย
ก็เอาไงล่ะ ก็เป็นคนบอกเองเพื่อคลิปไง
ไปดูดิ
เอาลองดิ
แตกแล้วดิ
แตกเลย ดูว่าไม่ได้แตกแล้วนี่เลยไม่ถึงไหนเลยที่บัตรเมื่อกี้แหละ นิดเดียวนิดเดียวแต่นี่แตกเลยมันต้องไปแรงไง ลองไหม เออ
ไปแล้วนายโชว์ skill ให้ดูก่อนดิ
ไปน้องนายไปรถสภาพมันได้ หนึ่งสองสามเลยนะ เฮ้ย ช้าแล้ว สวยเอ้ย ไปไปกันแล้ววะ โอ้โหเสียวที่ไป เอาหน่อย เอามามาให้กำลังใจหน่อยโอ้ย เร็วเร็วเร็วเปิด เฮ้ยผิดทางแล้วผิดทางผิดทางผิด ผิด ผิดลายผิดลาย ผิดลาย เอ้ยเอาบิดเลย
มาผิดลาย
เดี๋ยวก่อน หนึ่งสอง อ๋อยกอ่ะ เฮ้ยเหลือน้อยเปล่าไงวะ ไปสู้ๆหน่อย ไม่ได้ เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยบอกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตกเขาแตกแตกแล้วโอเคไหม
โอ้
แตกโอ้โห เฮ้ยสุดว่ะ ฉันชอบนายว่ะ
อันนี้มันจะเป็นเลือดหรือมันจะเป็นอะไรเนี่ย
เอาเลยโอเคโอเค อันนี้อันนี้ถือว่าเบาไปเลย เออเอา
กินไอ้กล้องไหม เต็มเต็มเลย
โอ้ยนี่ห่วงยังห่วงคลิปเหรอ
มาเดี๋ยวจะลูก
อุ้มอุ้มเลยวะ
อีกสักรอบไหม
เอ้ยเอาไหมล่ะชอบเหมือนกันนะ เอาเอาคันใหญ่เลยไหมล่ะ
เอาไหม
มันใส่เกียร์ไม่ได้ไงที่จริงมันมาได้แต่มันต้องใส่เกียร์
ผิดลาย ยิงมาผิดลายน้อยน้อยอย่างนี้
ต้องมาทางไหน
มันต้องมาขวาเลยต้องชิดขวาอันเนี้ยออกซ้าย
อ๋อจะได้ลง
เฮ้ยมันลื่นขี้วัวขี้ควายหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย
เพื่อนหรือเปล่าวะ
ขี้ควาย
หลังยังอยู่ดีอยู่ไหมเนี่ยลองเปิดหลังดูดิ
เฮ้ยดูดูดูเลือดมีเลือดนะ โอ้โห บอกแล้ว กูว่าให้กลับไปเล่นฮอตอยู่บ้าน
มาแล้ว
เฮ้ยความคิดมันเลยความคิดมันเลยบอกว่าจะ แล้วบอกให้ไปทางที่แบบโหดๆอันนี้ยังแบบชิวๆนะนี่คือชิวพื้นฐานเลยสำหรับรถ
สักรอบไหม
ขาใจไหมล่ะ
ใจใจ
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว เฮ้ยมันเอาจริงเหรอ เอาจริง เฮ้ยเลือดอาบแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย
ข้าใจจริงๆเลย
เฮ้ยไม่ใช่ เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ เฮ้ยโอ้ยสุดยอดว่ะใจมันได้ว่ะ
เอาเอา ดับเบิลยู อาร์ เลย
โอ้ย
มันต้องโอ้โหมันต้องออก
รถหนักไหมนะ
ต้องเกียร์สามอ่ะ
เกียร์สามอ่ะ
เกียร์สามอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยไลน์กันก่อนคุยไลน์
โอ้ เฮ้ยจะได้เล่นเจ็ตต่อไหมนี่ไหวไหมนี่
ไปยังไม่เป็นไรเลย
ได้ได้ได้กำเอ้ย
เฮ้ยโอ้โห แตกโชว์กล้องหน่อยเขาแตกโชว์กล้องเนี่ยโอ้โห
อย่าไปพูดอย่างนั้นมันเป็นลาง
จริงๆผมไปได้นะคนดูแต่ว่าดู โอ้โห
โอ้โหคุยเองแตกอยากให้คนอื่นแตกด้วย โอ้
โอ้โหท่านผู้ชม
ไปอันนี้คาใจใช่ไหม
หายใจอีกสักรอบปะ มันจะไม่ได้เลยไงวะ
กูกลัวจากแตกเป็นเย็บได้ป่ะนี่ซ้ำแผลก็
กลัวหักแล้วไม่ได้กลัวเยี่ยวกลัว
มัน
หินนี่คมๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
เราก็จะห้ามมันไม่ได้ด้วยใจมันต้องการแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรนะเอาช็อตนี้ทิ้งก็ได้ไม่เอาก็ได้
เอาใหม่นะ เอาใหม่ไหมหน่อย
<laughs> เอาไงดีวะ
เอาใหม่ไหม
โอ้ยมีมีสนับเข่าไหมจุด
ไม่มีแต่ว่ามัน save
ดันไก่ขาสั้นด้วย
มัน save ได้อยู่หน่อยนึงเอาไหมล่ะ
เอา
โอ้
มา
อ่ะ
กลัวเข่าลงที่เดิมเฉยๆแค่นั้นแหละที่เหลือไม่ห่วง
เอาจริง เออ เออ เอาไป
เอา มาโคดู
อ่ะ เรามาให้กำลังใจหน่อยอีกรอบหนึ่งนะครับผมเขาขอเองเขาวันเองนะ
นี่น้ำกลางนี่เลย
อย่ามาบอกเฮ้ยพี่โอมแม่งหลอกเข้ามาไม่ได้นะออยเราก็ไม่ได้โอ้โหด้วย
ใส่กลับด้านวะ ใส่คนละข้าง
เออ
จิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ แต่เจมึงเลย เดี๋ยวว่าเฮ้ยต้องขายเป็นหลักฐานเนี่ยไม่ได้ยุยงด้วยเนี่ย
อะไรนะเลสเลสช่องเลซ่าล่อเด็กไป คว่ำอยู่กลางทุ่งนาอันนี้ของเรากลางเขา
เอาเอาแล้วเขาจะบอกว่าอันนี้เป็นเด็กเลยอันนี้คนพิการนี่เขานี่เขาจะว่าเขาจะมองเราไงล่ะ
เออ เอา
ไอเด็กมันยังเดินได้เดี๋ยวอันนี้แบบ อ่ะอยู่ที่ใจเราของนี้นะ
อัน
เออ
เออเอาไป
โอ้ยถ้าผ่านได้นี่โอ้โห
ขี่เกินคนแล้ว
โอ้ให้เป็น โนหนึ่งทุกวงการของจริงเลย
นู้นหนึ่งใส่เข้าป่าเลย
โอ้อันนี้เขาบอกเลยยาก เอ้ยลงกินในบุ๊กเลยเนี่ย โอ้โห อ๋อแล้ว ช้าไปว่ะ หย่อนไปว่ะ ไป ไปสวยสวยเฮ้ย เฮ้ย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 อ้าว เฮ้ย เอาเอาเลย เฮ้ย
เฮ้ยมาได้ไง
เฮ้ยมาแล้วโอ้คนลุก เฮ้ย ช็อตนี้หยุดเลย ดีใจกับน้อยว่ะเฮ้ย
ทำได้ไงวะ
รู้สึกไง ปลดล็อกขาให้คาใจเลยไหม
ปลดล็อกดิ เลือดแตกเมื่อกี้มันแบบเอ๊ะทำไมกูเพื่อนขึ้นได้เกือบหมดเลยไงเราขึ้นไม่ได้
โอ้โห
เป็นภาระเพื่อนดิ
ยอมรับที่ใจเลยว่ะ
มันเป็นภาระเพื่อนดิเราก็ขึ้นมาให้ได้แค่เปลี่ยนเปลี่ยนรถอุ้ย
เอ้ย
ดับเบิลยู อาร์ สุดยอดนี่
เอ้ยของแท้ดิ
จัดให้สักคันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกยามาให้
อย่ามาให้สักคันเลยขับได้เมื่อกี้
อืม ไปออย
เดินทางไป
ตรงตรงอ่ายอดเขา
เจ็ตสกี
ยอดเขาจะมีเจ็ตสกีรอรับอยู่เราจะต่อด้วยที่นั่นเลยไป
โอเค
แต่อย่าเพิ่งไปว่ะยังมีคนคาคาใจว่ะ
สองสองสองพอถึงหน้านั้นปุ๊บเตะสามเลย
เอาซ้อมให้ซ้อมก่อน ไม่ซ้อมเอาจริงเลยไป ไปเลย สวยสวย เฮ้ยร้อยเฮ้ยขึ้นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกหน่อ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 ย
เฮ้ยโอ้ยยังได้ยังได้จะไม่
อย่ากำคัดอย่ากำคัด
โอ้
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบัวบัว เฮ้ยบัว บัว ต้องรอรับมันก่อนนะบัวไอ้น้อย มาเลย เฮ้ย บัวเยี่ยวว่ะ อ๋อครับครับ เออเออวิ่งเหยียบเลย โอ้ โอ้เฮ้ยถ้ามาเร็วดิชนวัวได้เลย เฮ้ย หลงพวกมันเหรอ ตอนนี้เราหลงทางกับพวกแอดมินออยนะผม เฮ้ย โอ้โห สุดยอดว่ะ หลงทางแล้วกู ไอ้น้อยไม่มีเบรก อู้ หลงทางหรือเปล่าวะ เฮ้ย ทางนี้นะครับผมน่าจะเขากำลังแบบ ทำงานอยู่ว่ะ อาจจะโดนเขาด่าได้อู้เสียวเลยให้น้อยมันดูดิ เฮ้ยเราหลงทางว่ะ พวกนั้นน่าจะไปทางนู่นเลย เราไปทางนี้ไหมล่ะ
แล้วมันไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องกลับเขาเขาระเบิดหินอยู่ กลับดูครับผมดู เสียวเสียว ฮะ
ขึ้นชันอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวน้อยน้ำเดี๋ยวน้อยน้ำ เดี๋ยวน้อยขับนะ เดี๋ยวน้อยขับนำดู
เออเอาลองดิ เออ เออ แต่จะบอกว่าไอ้น้อยมันใจมันได้มากเลยครับผมด้วย ไม่อะ สุด สวย เฮ้ยโคตรเทพอ่ะ เก่งเกิน เออน้ำ ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้าย เฮ้ยนู่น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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โดนด่ามกันโดนด่าม เอาหน่อยหายละ เฮ้ยไม่ใช่ตกข้างล่างนี่วะ หายไปหน่อย